หนุ่มทุ่มเงิน เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้าน ฝังเพชรกลางหน้าผากแบบวิชั่น ลิลอูซี่เวิร์ต แรปเปอร์หรือนักแต่งเพลงชาวอเมริกันวัย ยี่สิบหก ปี ได้ทุ่มเงินกว่า ยี่สิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาท เพื่อซื้อเพชรสีชมพูเม็ดใหญ่ขนาด สิบ กะรัต มาฝังไว้กลางหน้าผากของเขาอย่างภาคภูมิ โดยเขากล่าวว่า เพชรเม็ดนี้เป็นสิ่งที่เขาพยายามและทุ่มเทมาตั้งแต่ปี หกสิบ กว่าจะได้มาครอบครอง เป็นสิ่งของที่มีมูลค่าแพงที่สุดที่เขาเคยซื้อมา และเขาจะไม่มีวันซื้ออะไรแบบนี้อีกแล้ว ซึ่งเขาก็ได้โพสต์ภาพตอนที่นำเพชรมาวางไว้บนหน้าผากของตัวเอง และระบุข้อความเชิงว่าจะฝังมันไว้ที่หน้าผาก ทำเอาแฟนๆสงสัยเป็นอย่างมาก ว่ามันเป็นเพียงมุกตลกหรือว่าเขาจะทำจริงๆกันแน่จนกระทั่งเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เขาได้ลงคลิปพร้อมกับระบุข้อความว่า ความงดงามคือความเจ็บปวด และเผยให้เห็นภาพที่เขาอยู่ในสตูดิโอ พร้อมกับหน้าผากที่มีอัญมณีเม็ดใหญ่ไว้กลางหน้าผาก จนแฟนๆถึงกับอึ้งกันไปตามๆกันเลยทีเดียว แต่งานนี้ก็ไม่วายมีชาวโซเชียลมาแซวว่าการที่เขานำเพชรไปฝังไว้กลางหน้าผากนั้น มันดูเหมือนกับ Infinity Stone ที่อยู่บนหน้าผากของวิชั่น หนึ่งในตัวละครของทีม Avengers ของ Marvel และยังแซวว่าเขาอาจจะโดนขโมยเพชรไปเหมือนที่ตัวละครนี้โดนก็เป็นได้